สนูดฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Vanguards กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับอัปเดตใหม่นะครับ อัปเดต สี่จุดศูนย์ นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตบ้าง และมีอะไรที่น่าสนใจให้เพื่อนๆทำกันบ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะรับรู้ไปหมดแล้ว แต่ว่าผมเนี่ยเพิ่งเข้ามาเลยเนาะผมก็จะพาไปดูแต่ละส่วนเลยนะครับ ว่าอะไรอยู่ตรงไหนแล้วก็มีอะไรให้ทำบ้างนะปัจจุบันนะครับคอนเทนต์เนี่ยเรียกได้ว่าเข้ามาแบบเบิ่มๆเลยนะ แบบว่าแบบเยอะแยะมากมายกองเลย แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องกรอกโค้ดนะ ตอนนี้ผมก็อยู่กันในหน้า Discord เป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้จะมีอยู่สามโค้ดครับออร่านะอ่าเอาไปเลยโค้ดแรกออร่าออร่านี่ไม่รู้ได้อะไร เดี๋ยวลองจัดดูก่อนเลยครับสำหรับโค้ดแรก จัดไปครับ หนึ่งพัน เพชรกับห้า reroll นะ ต่อมาครับ Season of Love นะครับ โอ้โห เรียกฤดูแห่งความรัก ฤดูแห่งความรักจัดไปครับ โอ้โห ได้มาเป็นช็อกโกแลตนะครับ ช็อกโกแลตนี่ก็เป็นค่าเงินใหม่ในซีซั่นนี้นะ ก็จะสามารถเอาไปแลกของอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะ แล้วก็อันสุดท้ายครับ Extend Demand อ่า Extend Damage อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ต้องลองดูก่อนปั๊บ อ่า ได้มาอีก สามพัน เอ้ย สองพันห้าร้อย รวมแล้วเป็น สามพันห้าร้อย กับ สิบห้า reroll นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวไปสุ่มกันเลย ตอนนี้ไอเซนอยู่กลางตู้นะ อัปเดตใหม่ไอเซนก็อยู่กลางตู้เลย ผมก็ให้มันออกมาแล้วกัน ไปครับสุ่มกันต่อครับ จะได้หรือเปล่า ออกก่อนไหม ออกก่อนหรือเปล่า ขอไอเซนนะ กลางตู้นะ กลางตู้นะ โอ้โห มาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับไอเซนนะครับผม อ่า ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับ กลางตู้เลยเหนาะๆเลยทุกคนไอเซนนะ เดี๋ยวจะ อีโว ขึ้นไปนะ ผมว่าน่าจะ อีโว ขึ้นไปเป็น เอ่อ Secret หรือเปล่า นี่นะ น่าจะชัดเจนครับ ขึ้นไปเป็น Secret นะ เออ ต้องไปหาของ อีโว นะครับ เพื่อ อีโว ขึ้นมาเป็น Secret นะครับ อืม นี่เห็นไหม ต้อง อีโว ขึ้นมาเป็นไอเซนออร่านะครับ โอเค จบกันไปครับสำหรับเรื่องของไอเซนนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์แรกก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ทางเกมเนี่ยมี unit เข้ามา สิบสอง unit อย่างที่ผมเคยให้ดูไปใน trailer เลยนะ ในคลิปก่อนหน้านี้ถ้าใครดูก็จะรู้ครับว่ามีตัวอะไรบ้าง แล้วก็เกมโหมดใหม่นะครับ เกี่ยวกับ Rift นะ Rift เนี่ยจะเป็นการแบบอยู่ดีก็เกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมาในในใน map นะครับผม ซึ่ง เอ่อผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเรื่องของ global เนี่ยมันอะไรบ้าง ไอเรื่องของ global นี่คือแบบทุกคน spend gem หนึ่งล้านห้าแสนแล้วก็ ผู้เล่นได้รับ เอ็กซ์ พี สองล้านสองแสนอะไรเงี้ยแล้วทำทั้งหมดทำจนครบแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือน task ให้ทำนะครับพอทำจนครบแล้วเนี่ยเราอาจจะได้รับอะไรกันทั้งเซิร์ฟเวอร์เลย แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้อะไรบ้างนะต้องรอทำให้ทุกคนทำให้ครบก่อนนะครับ task เนี่ยมันเป็นเหมือนการที่แบบเอ่อเหมือนเหมือน quest อะเออทุกคนต้องร่วมกันทำนะตอนนี้คือทุกคนไม่เปิดเพชรง่ายๆ อันแรกเลยเพชรเปิดไปแล้วล้านห้าแล้วก็เงินเนี่ยเจ็ดล้านห้านะครับถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันแต่ใกล้แล้วเพราะตอนนี้ทุกคนก็น่าจะใช้จ่ายกันเยอะอะแล้วก็เคลียร์ wave ครับเคลียร์ wave นี่น่าจะยากนิดนึงนะครับ แล้วก็ใน New Game Mode Rift เนี่ยจะมี Secret อยู่ หนึ่ง ตัวนะซึ่งเขาไม่บอกนะครับว่าใน Rift เนี่ย Secret จะเป็นตัวอะไร แต่เราสามารถไปเช็คได้นะครับว่าเฮ้ยในใน Rift เนี่ยตัวเนี้ยณปัจจุบันเนี่ย Secret มันมีตัวอะไรบ้าง ชัดเจนแล้วในใน Rift เนี่ยน่าจะ drop เป็นจูฮาบัตนะครับอ่าใน Rift เนี่ยน่าจะ drop เป็นจูฮาบัตธาตุ cosmic นั่นเองนะครับ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะมันเหมือนจะเป็นแบบ สอง ชั่วโมงเล่นทีนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันนานไปหรือเปล่าหรือว่าอะไร แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมันมีคอนเทนต์อื่นให้เล่น ต่อมานะครับ เกี่ยวกับ Rift Shop นะ Rift Shop เนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยนี่อยู่ข้างหน้า summon นี้เลยนะครับ อยู่กับคุณคูริสะนะอ่าแล้วก็เข้าไป Rift Shop เนี่ยเห็นไหมตัว secret ของ Rift Shop ก็คือจูฮาบัตนั่นเองนะครับ จะมีให้แลกเป็นอ่าของ Evo น่าจะเป็นของ Evo จูฮาบัตแล้วก็พวก Super Stat Stat Chip ต่างๆ แล้วก็ Trade Elo ครับ Rainbow Essence Red Essence อะไรต่างๆ เอาไปแลกของกันอิ่มๆเลยนะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเล่นยากมากน้อยแค่ไหน เพราะผมยังไม่ได้ลองลงนะครับ แล้วใน Rift Shop เนี่ยจะได้อะไรด้วย มีสิทธิ์ที่จะ drop เป็น Familiar ด้วยครับ ก็คือสัตว์เลี้ยงใหม่นะ เป็นสัตว์เลี้ยงผมยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นตัวอะไร เพราะผมยังไม่ได้มานะ แต่ว่ามันจะมีสัตว์เลี้ยงใหม่นี่เองนะครับไอระบบสัตว์เลี้ยงนั่นเอง จะมีอยู่ สอง ตัวครับ ชื่อว่ากรกับพาชิรุ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีความสามารถอะไรนะครับ โอเค เรื่องของ Rift Shop และโหมด Rift Shop จะประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของ story ใหม่และ New Story นะครับ Spirit Society นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกัน New Story ใหม่นี่เลยครับ Create Match จะมาเป็น Spirit Society ผมลองเล่นไปด่านหนึ่งแล้วระดับ Nightmare นะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ ไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวเราต้องลองเคลียร์ไปเรื่อยๆครับ เนี่ยมันจะมีของ Evo พวกตัวละครที่อยู่ในตู้เห็นไหม อันนี้ก็ตัวละครเคมปาจินะครับ อันนี้ก็เป็น อ่าลูกพี่ลูกพี่หมวกหมวก bucket hat ผมก็จำชื่อไม่ได้อีกแล้วนะ เออ ชื่อมันจำยากเหลือเกินนะครับ อันนี้จะเป็น story นะ ก็จะมีพวกบอสใหม่นะครับ แล้วก็ศัตรูแบบใหม่นะครับ แล้วก็วิธีเล่นแบบใหม่เหมือนเดิม แล้วก็ของ Evo สอง ชิ้น อ่ะ ของ Evo สอง ชิ้นก็น่าจะเป็น สอง ตัวเมื่อกี้แหละนะ แล้วก็ต่อมานะครับ มากับ Legend Stage แล้วอันนี้น่าจะยาก อันนี้น่าจะยากนะครับ Legend Stage ข้างล่างนี้เลยนะครับ คุอินชิพาเลตนี่นะครับ จะปลดล็อกในระดับ Nightmare นะครับ ก็คือต้องเลือก trait เหมือนเดิมนะ ความยากนะครับผม แล้วก็จะได้ Material ต่างๆ มี Secret อยู่ด้วย ซึ่งเหมือน Secret เหมือนมันจะมาในรูปแบบของเหมือน Secret อีกริสนะครับผม น่าจะ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ ซึ่ง Secret ตัวนี้คือปู่ยามะนั่นเองนะครับ เออ คือคุณจะต้องเจอกับจูฮาบัตนั่นเองที่เป็นบอส map เนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่า mechanic เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวต้องไปลองเล่นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ story ก่อนละกัน แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เคลียร์นะ แล้วก็จะ drop มาเป็นปู่ยามะนั่นเองนะครับ ต่อมาเกี่ยวกับความรักและช็อกโกแลตที่เราได้มาเอาไปทำอะไร อ่า เอ็น พี ซี ช็อกโกแลตเนี่ยจะอยู่ตรงกลาง map เลย Love Shop นะครับ สาวสวยสาวน้อยคนนี้เลยนะครับ เอาไว้แลกกาเซล อ้าว unit ตัวใหม่นะครับ มาเป็นเรียบร้อยแล้วความรัก แล้วก็สัตว์ขี่ครับ สัตว์ขี่ สัตว์ขี่ใหม่จะเป็นสัตว์ขี่ Aura Chair ก็คือเป็นเก้าอี้ของไอเซนนั่นเองนะครับ เอามาแลกบินกันเถื่อนๆไป แล้วก็ Love Portal ซื้อตรงนี้เลยนะครับ Love Portal drop อะไรบ้างนะ ตอนนี้อีเวนต์ของ Portal ก็จะมี Love Portal ด้วย ใน New Shop ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ จะมีประมาณนี้เนาะ ใน Portal เนี่ยจะ drop อ่า เป็นของ Evo น้องกาเซลนะครับผม คือแลกมาได้ unit มาเนี่ย แต่ถ้าจะถ้าจะ Evo เนี่ย ให้ลง Love Portal เนาะ ของ Evolution ของน้อง drop อยู่ แล้วก็ Chocolate Heart เอามาแลกของนะครับผม แล้วก็ไม่ได้มีตัว Secret ไม่ได้มีตัวอะไรเพิ่มเติมใน Love Portal นะ ก็คือไปหาของ Secret ให้น้องแค่นั้นเอง ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามี tier หรือเปล่า น่าจะไม่ได้มี tier อะไรนะ เออ อ๋อ ผมมีเพชรไม่พอนะครับ เดี๋ยวค่อยไปหาเพชรมาเปิดละกัน ต่อมานะครับ ระบบใหม่ล่าสุดก็คือ Battle Pass นั่นเอง Battle Pass มาเป็นเดวิดจาก Cyberpunk นะครับผม ซึ่งจะอยู่ใน tier ยี่สิบห้า จะได้เป็นรูซี่มาก่อนนะรูซี่ the Hacker นะครับน้องเป็นแฮกเกอร์นั่นเอง แล้วก็ part สุดท้ายนะครับ จะได้เป็นเดวิดสแตนเดวิตันมานั่นเองนะครับ ก็จะมีทั้งร่างถอดเสื้อกับร่างใส่เสื้อนะ ส่วนน้องลูซี่เนี่ยจะเป็น อ่าร่างธรรมดากับอันนี้น่าจะร่างชุดนักเรียนหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ จะมีประมาณนี้เลยครับสำหรับสอง Exclusive อันนี้หาไม่ได้แน่นอนสำหรับตัว pass นะ ใครไม่มาเล่น patch นี้ก็อดได้นะครับสำหรับลูซี่กับเดวิดนะครับผม แล้วก็สุดท้ายเลยระบบสุดท้ายนะครับ revamp เรื่องของ cosmetic นะครับ cosmetic สามารถใส่ได้ สอง อันเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ การเลือกว่าเราจะเอาอะไรจาก cosmetic นี้คือสามารถเลือกได้เลยนะครับ อ่าก็คือมันจะ mix and match cosmetic ได้คือน่าจะเลือกได้ สี่ อย่างนะครับ ก็คือโมเดลท่ายืนเอฟเฟกแล้วก็แอนิเมชันคือคุณสามารถเลือกได้เลยว่าคุณจะเอาอะไรอันไหนบ้าง ยกตัวอย่างเลยอย่างเช่น ผมอยากได้ไอน้ำแข็ง จาก Julius นะครับ ผมก็จะกด Equip Cosmetic แล้วก็ใส่เป็น เอฟเฟกต์ อย่างเดียวนะครับ อ่า นี่เราก็จะได้มาเป็นอย่างนี้ หลังจากนั้นผมอยากได้ท่ายืน ท่ายืนของใครดี ท่ายืนของโอคารุนแล้วกัน อ่า ปั๊บ โอคารุนร่างน้ำแข็งนะครับ แล้วก็อยากได้โมเดล มีโมเดลด้วย โมเดลอันไหนดี ชุดสวมใส่ เอาเป็น ดี เอ ดีเอโก้กันลองดูสิ ชุดสวมใส่เป็นโมเดล ปั๊บ อ่า ก็กลายเป็นบั๊กออกมาอย่างนี้เลย <laughs> อะไรครับเนี่ย เออ แปลกๆ อ่ะ แล้วเวลาเราจะถอดออกทั้งหมดทำยังไง เราก็กด Equip Cosmetic สักตัวหนึ่งแล้วกด All ตรงนี้ครับ มันก็จะล้างออกหมด แล้วก็จะไปใส่อีกตัวหนึ่ง แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยน เปลี่ยนไปเป็นทีละตัว มันก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ กลายเป็นอย่างนี้เลยครับ แล้วก็บั๊กไปเลย อะไรครับเนี่ย บั๊กแหลกลานเลยตอนนี้ คือมันเป็นระบบเพิ่งใส่ใหม่อะเนาะ ก็ต้องรอดูเขาแก้ไปเรื่อยๆ อ่ะ บั๊กไปเลยครับ ทะลุทรงทะลุเสื้อกันไปหมด เออ เดี๋ยวค่อยมาแต่งแล้วกันทุกคน ถือว่าเครียดถึงอยู่ระดับหนึ่งอะถ้าเป็นการ adapt cosmetic นะครับ อันนี้เป็นระบบใหม่นะที่ผมว่าเขาต้องปรับแก้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะ ใครเล่น Anime Vanguard หรือเพิ่งมาเล่นหรือเพิ่งมาดูคลิปนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าสไตล์ของ Anime Vanguard คือจะรีบอัปเดต คอนเทนต์จะเยอะ Quality of Life จะใหม่ แต่ช่วงแรกเนี่ยจะบั๊กมหาศาลเลย ปัญหาจะเยอะมากๆ แล้วก็รายละเอียดยิบย่อยจะผิดพลาดซะเยอะเลยนะครับ แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นสิ่งใหม่แล้วพยายามจะทำใหม่ๆ แล้วก็คอนเทนต์มันจะเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย ช่วงท้ายๆเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับ แต่ใช้เวลาระดับหนึ่ง สองถึงสาม เดือนเลย ถ้าเป็นไปได้นะ กว่ามันจะลงตัว จะประมาณนี้ครับสำหรับทั้งหมดที่เหลือก็จะเป็นรายละเอียดยิบย่อยกับ Quality of Life ในเกมนะครับ เกี่ยวกับพวก Gift Box นู่นนี่นั่น รายละเอียดในด่านพวกเอ่อ ยู อ่า top unit ของทัวร์นาเมนต์ blah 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 แล้วก็ New Skin Bundle เข้าร้านค้าขายของนะครับ แล้วแก้บั๊กบางส่วนนะครับ ที่เยอะมากๆอ่ะ แก้เยอะมากๆนะครับ แต่ว่ารายละเอียดมันเยอะจริงๆ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองเล่นอันไหนก็ลองไปเล่นหรือสอบถามคำถามอะไรเนี่ย สามารถคำถามอ่าคอมเมนต์สอบถามคำถามมาข้างล่างได้ วันนี้ก็ประมาณนี้ละกัน ถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปเล่นอัปเดตใหม่ก่อน แล้วเดี๋ยวมาทำคลิปเพิ่มเติมให้ วันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย